วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องรูปปากนะฮะว่าเป่าฟลูตเนี่ย รูปปากจะต้องเป็นยังไง นะฮะก็ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่เยอะว่าเวลาเป่าฟลูตเนี่ยเราต้องดึง ปากออกไป ข้างๆอย่างนี้ นะอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะเพราะว่าจะทำให้เสียงไม่ดี นะเวลาที่เราเป่าฟลูตเนี่ยส่วนที่เราจะ control เสียงเนี่ยฮะก็คือ ตรงกลางของริมฝีปาก นะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเวลาเราเป่าฟลูตเนี่ยความรู้สึกที่ถูกต้องไงเราลองพูดคำว่าพูนะหรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะเด็กสมัยก่อนก็จะมีการมีเกมนะเรียกว่าเป่ากบเป่าหนังยางนะก็ลักษณะเป็น อย่างเงี้ยนี่คือ กล้ามเนื้อความรู้สึกของกล้ามเนื้อข้างในที่เราที่เรารู้สึกเวลาเราเป่าฟลูตคือส่วนที่เราใช้ control ลมนั่นเองนั้นจะไม่เกี่ยวกับด้านข้างเลย นั้นใครที่เป่าแล้วต้องดึงด้านข้างออกเนี่ยแสดงว่าผิดแน่นอนนะให้เป่าออกตรงกลาง อย่างนี้ นะฮะก็จะได้เสียงที่ชัด แต่ถ้าเราดึงออก นะถ้าเราทำปากพู เราจะ control ลมตรงนี้ได้ นะอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เสียงลมชัดก็คือริมฝีปากล่างเนี่ย จะต้องยืดหยุ่น นะฮะถ้ามันไม่ยืดหยุ่นตึงเสียงก็จะไม่ชัดเพราะฉะนั้นใครที่อย่างที่บอกถ้าฉีกยิ้มตรงนี้มันจะตึงเสียงก็จะไม่ชัดแต่เมื่อไหร่ถ้าตรงนี้ยืดหยุ่นปุ๊บ เราจะสามารถ control ลมให้วิ่งวิ่งลงทิศที่เราต้องการได้ นะอันนี้ยืดหยุ่นต้องบนนี้ control เวลาเป่า นะ เวลาอยากรู้ว่าข้างล่างนี่ยืดหยุ่นยังไงเราสังเกตมุมปากด้านข้างนี้เวลาถ้าเกิดว่ามันยืดหยุ่นมุมปากข้างๆเนี่ยมันจะลงมาเหมือนคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยม นะถ้ามันสี่เหลี่ยมแสดงว่า ปากเรายืดหยุ่นนะหรือว่าเราลองนิ้วเขย่าอย่างนี้ดูแล้วทำท่าเป่า จำความรู้สึกนี้ไว้ในใช้ในตอนเป่าฟลูตได้ ถ้าตึง มันจะเป็นอย่างนี้ นะก็เคล็ดลับง่ายๆอันดับแรกคือ ไม่ฉีกยิ้มเป่าพูพูแล้วก็ ยืดหยุ่นในปากล่าง เอาแค่นี้ก่อนละกันนะแล้วถ้าก็มีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาว่ากันอีกทีนะครับ